ซะงั้นอะตกลงว่ายังไงก็ไม่เล่น
ไม่เล่นพี่เล่นไหม
ไม่เล่น
อ้าว
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
โอ้พี่เทียบไซส์พี่กับมังกรนี่มันเริ่มมาเทิมเลยนะ อ๋อคือมันจะสไลด์ลงมา <coughs> ด้วยความรวดเร็ว
แล้วก็ถลายลงไป
แต่ว่าจะยังไม่ลงน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือสไลด์ลงมาอย่างนี้นะ
เพราะว่ามันเร็วมากมันก็เลยมีระยะทางที่ไกลมากเพื่อ support การลงมา
นี่นะครับคือจะเป็นทางเรียบๆยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะลงน้ำด้วยความแรงนะ
แต่พี่วิกว่าอย่างนี้มันน่ากลัวกว่า
หรอ
เพราะการที่มันไกลอย่างนี้แปลว่ามันต้องลงมาเร็วมากอะค่ะ
เอ้ยคิดมากเปล่า
น้าโอขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวพี่วิกถ่ายให้ค่ะ
เอาใหม่อะไรนะ
น้าโอขึ้นเลยค่ะพี่วิกถ่ายให้ค่ะไปค่ะ
ขอบคุณมาก
อันนี้คือทางขึ้นเจ้ามังกรนะคะน้องๆดูนะน้าโอสูง175นะคะแต่ว่าโอ้โห สูงมากอะ
แค่ปีนก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
น้าโอคะนี่ตึก3ชั้นได้เลยนะคะเนี่ย โอ้โหน้องๆสูงมาก เหมือนโดดโหเลยอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน น้าโอในกล้องมองไม่เห็นน้าโอเลย ไม่เอามันสูงได้ยังไงขึ้นไปแล้ว ลงมาเร็ว น้องๆเห็นน้าโอไหมคะมันมืดๆนะเพราะว่ามันรับแดดพอดีนะคะน้าโอจะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพี่วิกทำเครื่องหมายให้ดู ซึ่งมันสูงมากเดี๋ยวถอยกล้องให้ดูอันนี้ซูมอยู่เนาะ ดูดิ มันสูงมากเลยนะ ไม่เอาเหรอ น้าโอลงมาสิ Slip and Fly ยังเล่นมาแล้วเลยลงมา ลงมาแล้วลงมา น้องๆน้าโอเดินกลับว่า เกิดอะไรขึ้น น้าโอ น้าโอหายไปแล้วอ่ะน้าโอไม่อยู่ตรงช่องนั้นแล้วอ่ะ น้าโอหายไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะพี่อุ๊ยกำลังเดินอ้อมมาข้างหลังเพื่อจะดูว่าเฮ้ยน้าโอลงมาแล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ แอบลงมาแล้วน้องๆน้าโอทำอะไร
ครับ
<laughs> กลับทำไม
น่ากลัว
มันสูงมากนะน้องๆดูดิ เกิดอะไรขึ้นสัมภาษณ์ก่อน
มันชันอ่ะมัน เข้าใจความชันไหมมันชันอ่ะมันอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่ะฮะ มันดิ่งลง
พอมองไปแล้วมันอย่างนี้เลยอ่ะ ใจหายมากเลยอ่ะ
ก็ Slip and Final ก็เล่นมาแล้วอันนั้นก็ชันไม่ใช่หรอ
อันนั้นก็ชันอันนั้นก็กลัวนะ
เออ
แต่ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ดูชันมากเลยอ่ะดูจากฝั่งนู้นไม่น่ากลัวนะดูเป็นนุ่มๆยางๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วทำไมไม่กลัว
กลัวเพราะมันแรงมันชันมันกดอ่ะกดเยอะมาก ที่อื่นมันยังแบบเฉียงเฉียงอย่างนี้ใช่ป่ะ
มันยังรู้ว่ามันจะอย่างนี้ไปแต่อันนี้กลัวมันจะเด้งกลัวมันจะลอยออกจากเครื่องเหรอ
มองก็กลัวแล้วอ่ะ กดอย่างนี้เลยอ่ะพี่
จริงเหรอ
ตอนไปมองฝั่งนู้นไม่น่ากลัวนะ
ดูดิน้องๆ
พี่ลองปีนขึ้นไปนี่สัก3-4ขั้นพี่จะรู้แค่ปีนขึ้นตรงนี้สักหน่อยก็พอละ
ไม่เอา
ลองดูปีนขึ้นตรงนี้เฉยๆไม่ได้ขึ้นตรงนู้น
โอ้
เวลาขึ้นจริงแล้วมันจะรู้สึกพี่ลองขึ้นดูดิลองขึ้นสัก3-4อัน รู้สึกแค่ว่าตกอันนี้ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันไม่น่ากลัวขนาดนั้นเปล่าน้องโอ
น่ากลัวไหม ไปยืนนี่ใจหายแวบเลยนะพี่
ซะงั้นอะตกลงว่ายังไงก็ไม่เล่น
ไม่เล่นพี่เล่นไหม
ไม่เล่น
อ้าว
ก็น้าโอยังไม่กล้าเล่นพี่วิกจะเล่นได้ยังไงเรา
ก็แยกย้ายแยกย้าย ขอแหมรอบอ่ะ จะไปอู้จานค่ะน่ากลัวจะตาย